มันรับมาจากไหนมันมีความลับไม่ได้ เหตุนั้นเราจะว่าให้มีสติ มีความ ตั้งใจมั่นเอาไว้ แล้วก็มีโอตตัปปะ มีความเกรงกลัวต่อบาปที่จะตามสนองกับตัวเรา คนเราเดี๋ยวนี้การภาวนาปฏิบัติจึงเลือกการเลือกเวลา จึงเข้าใจไปว่าการภาวนาปฏิบัตินั้นต้องหลับหูหลับตา แล้วก็ไปนึกคำบริกรรมนั่นบริกรรมนี้ จะว่าถูกไหมก็ถูกนั่นแหละแต่เป็นของนิดน้อยเอง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่จริงๆมันเรื่องสติเรื่องปัญญา ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ สติปัญญาที่ว่ามานี้ เราจะเอามาจากไหน นี่แนวข้อตั้งปัญหาขึ้นว่าปัญญามาจากไหนเอามามาใช้ ปัญญาที่ว่ามานี้เป็นปัญญาที่ทุกคนมีอยู่ ทุกคนนั่งอยู่ที่นี่มีปัญญาด้วยกัน ถ้าปัญญาไม่มี จะมีวิธีการหาเลี้ยงชีพได้ไหมหาไม่ได้ เราหาอยู่หากินได้ทุกวันทุกวันก็หาด้วยปัญญาเรา จะสร้างบ้านหลังหนึ่งทำนาทำอยู่ทำกินทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีปัญญาในการทำแม้จะทำอาหารการกินแต่ครั้งเดียวก็ต้องมีปัญญาในการทำมีปัญญาในการหาเงินหาทองมาซื้ออาหาร นี่คือปัญญาประเภทนี้มีอยู่ประจำตัวของเรา ปัญญาตัวนี้ไม่ต้องเกิดจากอะไร เป็นธรรมชาติในตัวมันเอง เขาเรียกว่าสัญชาตญาณของมนุษย์ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องมีสติ ประจำตัว มีสมาธิประจำตัว และก็มีปัญญาประจำตัว เนี่ยปัญญาตัวนี้เขาเรียกว่า โลกิยะปัญญา เป็นปัญญาสร้างสรรค์ในทางโลก ปัญญาสร้างโลก แต่ปัญญาสร้างโลกตัวนี้ก็ตาม เราจะมาฝึกวิธีการใช้ปัญญาสร้างโลกตัวนี้ มาสร้างธรรมได้อย่างไร นี่เราต้องศึกษาให้ดี การสร้างธรรมะก็ต้องคิดให้รอบคอบให้รอบรู้เอาไว้ว่าธรรมะคืออะไร จะสร้างด้วยวิธีใดให้ธรรมะเกิดขึ้นกับตัวเรา เหมือนกับว่าเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ มันมีธรรมะอยู่ในตัวด้วยกัน แต่ธรรมะนั้น ปิดบังด้วยความมืดบอด ที่เรียกว่าอวิชชา คือเราไม่ใช่ปัญญาอย่างเขาถึงในจุดนั้น ก็เลยไม่เข้าใจ เหมือนของดีๆที่มีอยู่ แต่ถ้วยหรือกะละมังมันครอบอยู่เราก็มองไม่เห็นว่า ในถ้วยนั้นมีของดีไหม มีเงินมีทองไหม ก็ไม่รู้ไม่เห็นเพราะเราไม่ได้เปิดดู ถ้าเราได้เปิดดูหรือคนใดคนหนึ่งเปิดให้ดูนั่นแหละเราจะรู้ว่า ในถ้วยที่ครอบงำอยู่นั้นมันมีของดีอยู่ในนั้น นี่เช่นเดียวกัน ธรรมะในตัวเราทั้งหมดมันมีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครจะไปบอกว่านี่คือธรรมะ ธรรมะอันนี้หมายถึงธรรมชาติ ธรรมะที่นี้ มันมีมาก่อนศาสนาพุทธเกิดขึ้นในโลก เป็นธรรมะประจำโลก คนเราเกิดมาแต่เมื่อไหร่ ธรรมะก็เกิดมาแต่เมื่อนั้น คนเราเกิดขึ้นได้มันต้องแก่เก็บตายได้การแก่เก็บตายนี่แหละเขาว่าสัจธรรมคือความจริงคือผ่านไม่ได้หนีไม่พ้น นี่คือหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าเรียมาสอน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ทุกคนธรรมดาต้องมีความรักซึ่งกันและกันหวงแหนซึ่งกันและกัน การความหวงแหนการมีความรักต่อกันนั้นเป็นธรรมชาติของมวลสัตว์ต้องเป็นอย่างนี้ ถึงจะมีหวงแหนมีความรักกันสักปันใดก็ตาม แต่ก็มีตัวหนึ่งเป็นตัวตัดสินชี้ขาดลงไปได้ว่าการพัดพราก จากกันไป ไม่ว่าของนั่นน่าเกลียดน่าชังน่ารักสักปันใดก็ตาม ต้องพัดพรากจากกันไปแน่นอน หลักนี้ก็เป็นหลักสัจธรรมที่มีอยู่มาก่อนศาสนาพุทธเกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้แล้ว ก็เรื่องความจริงที่เกิดขึ้นกับโลกมาในอดีตนั่นแหละมาสอนให้คนเข้าใจ ตามหลักความเป็นจริง นี่คือความจริงที่ว่าแก่เกิดแก่เจ็บตายนี่แหละเป็นของจริง แต่เราก็เฉยๆถือว่าเป็นธรรมดาไปเสีย เวลาสวดเวลานั่นก็ว่าเรามีการแก่เป็นธรรมดาจะหนีพ้นความแก่ไปไม่ได้ เราจะมีการเจ็บป่วยธรรมดาจะหนีการเจ็บป่วยไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะหลีกเลี่ยงความตายนี้ไปไม่ได้ ก็ว่ากันอย่างนี้ นี่เราเอาธรรมดามาตัวตัดสินชี้ขาด โดยเราไม่เอาสิ่งเหล่านี้มาตรึกมาตรองมาพิจารณา มันก็ว่าของจริงเราก็ไม่เห็นเราว่าเฉยๆมันต้องพลิกแพลงพลิกแพลงใหม่ คือพยายามเปิดเผยความจริงออกมาให้รู้ให้เห็น อย่าให้สิ่งที่มืดบอด ปิดบังใจตัวเราเอาไว้ ในการเปิดหาความจริงนี้เราต้องอาใช้ปัญญาเราเป็นตัวเปิดเผยเอง คำสอนพระพุทธเจ้าก็บอกไปแล้วว่าให้เปิดเผยความจริงออกมาให้รู้ให้เห็น ที่เรียกว่าญาณทัศนะ รู้ของจริงในส่วนนั้น แล้วก็เห็นของจริงในส่วนนั้นเสีย ถ้ารู้เห็นของจริงอย่างนี้แล้ว การละถอนปล่อยวางไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันจะวางเองปล่อยเองโดยปริยาย ถ้าเห็นว่าของนั้นไม่มีสาระ เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยกับตัวเองแล้วมันจะวางในตัวมันเอง ไม่ต้องบอกให้วางมันก็วาง ไม่ต้องบอกให้ปล่อยมันก็ปล่อย ขอให้รู้จริงตามความเป็นจริงก็แล้วกัน ในการรู้จริงเห็นจริงที่ว่ามาเนี่ย บุคคลต้องฝึกสติฝึกปัญญาไว้ให้ดี มาศึกษาความจริงให้ได้ นี่คือว่าคำสอนพระพุทธเจ้า เอาเรื่องเก่าๆที่คนมีอยู่นั่นแหละมาสอนคน หรือพูดได้ง่ายว่าคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั้น เป็นเรื่องของคนซะส่วนมาก เอาเรื่องของคนมาสอนคนในตำราต่างๆนั้นไปอ่านดูสิ เป็นเรื่องของคนทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องที่มีอยู่กับตัวคนทั้งนั้น เช่นว่าความโลภ มันอยู่ที่ไหน อยู่กับคนไม่ใช่เหรอ เขาว่าความโกรธอยู่ที่ไหน อยู่ที่คนไม่ใช่เหรอ เขาว่าความหลงมันอยู่ที่ไหน อยู่กับตัวเราไม่ใช่เหรอ เขาว่าตัณหาความอยากมันอยู่ที่ไหน เรื่องของคนไม่ใช่เหรอ นี่เรื่องของคนนี่แหละมันมีครบมีความสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ในการศึกษาธรรมะเนี่ย ถึงเราศึกษาตามตำรา ในตำราทั้งหมดนั้น เป็นชื่อของธรรมะ ที่พระองค์เจ้าเรียกเอาไว้ แต่ตัวจริงๆคือตัวเรา เป็นตัวธรรมะ เหมือนตัวเรานั่งอยู่ที่เนี่ยทุกคนมีชื่อ ชื่อว่านายกนางขอนางงอนางคอต่างๆมีชื่อด้วยกันทั้งนั้น ชื่อของคนเป็นอีกส่วนหนึ่ง อันตัวของคนก็มีอีกส่วนหนึ่ง แต่ก็สมมุติให้เข้ากันได้ คนนี้ให้ชื่อว่านางกอ ถ้าเรียกว่านางกอก็รู้กันว่าคือคนคนนั้น นั่นเพียงชื่อ ฉะนั้นธรรมะเช่นเดียวกัน ในตำราต่างๆเป็นชื่อของธรรมะ แต่ตัวธรรมะอยู่ที่ตัวเรา ที่ในการปฏิบัติธรรมะ เราต้องปฏิบัติตัวเรา คำว่าปฏิบัติตัวเราเนี่ยเหมือนกับพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้น แก้ไขปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่นี่สิ่งดี ไม่ดีต้องศึกษาให้เข้าใจ เห็นว่าสิ่งที่ไม่ดีเราก็อย่าไปทำสิ่งนั้น เราอย่าไปพูดในสิ่งนั้น แล้วก็พ้อยทิ้งไปเสีย เพราะสิ่งไม่ดีทุกคนไม่ต้องการ สมมติว่ามีคนใดคนหนึ่ง มาทำให้เราไม่สบายใจ เรื่องอะไรก็ตาม สิ่งเขาทำมาให้เราไม่สบายใจนะเราชอบไหม เราไม่ชอบ ถ้าเราไม่ชอบวิธีการทำอย่างนี้ เราก็อย่าทำเหมือนเขาคนนั้น